แบกความรู้สึกล้มเหลวกลับบ้านนะ มองไม่เคยเห็นความสำเร็จของตัวเองในชีวิตเลย เรียกว่าแทบจะสูญเสียศรัทธาต่อตัวเองทั้งหมด ไม่มีดี ดีไม่พอ ไม่คู่ควร เป็นคนล้มเหลวอะเปลี่ยนความรู้สึกในอดีตทั้งหมดจากกล่าวโทษเป็นขอบคุณ เออว่ะถ้าฉันไม่เจอคนนี้ ฉันก็ไม่เป็นคนแบบนี้ ถ้าฉันไม่ได้ก้าวเข้าไปตรงนั้น ฉันก็แข็งแกร่งแบบนี้ไม่ได้ ถ้าฉันไม่เคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้ ฉันจะอดทนสะเทินน้ำสะเทินบกอย่างนี้ได้ยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างมาไม่บังเอิญเพราะมาเพื่อหล่อหลอมฉันนะ มันกลายเป็นเปลี่ยนมุมมอง เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตได้ แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนอดีตจากการเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่ออดีตได้ ความเชื่อที่มีต่อตัวเองเปลี่ยน ผลลัพธ์เปลี่ยนอย่างรวดเร็วมากค่ะ